สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ที่ฝั่งลำลูกกาคลอง4นะคะเพื่อนๆบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะอยู่ขวามือของตุ่มโครงการพฤกษ์ลดา1ลำลูกกาคลอง4นะคะเพื่อนๆบ้านมือ2รีโนเวทบ้านอยู่ซอยย่อย5ของโครงการนะคะเข้ามาซอยย่อย5 5/5นะคะจากป้อมรปภ.หน้าโครงการเข้ามาตัวบ้านน่าจะประมาณ 1 ถึง 1.3 กิโลเมตรนะคะทุกคนย้ำนะคะถ้าไม่ชอบลึกผ่านได้เลยนะคะหลังนี้แต่ถ้าอยากชม โอ่งพาทัวร์บ้านค่ะ หลังนี้หันหน้าทางทิศใต้นะคะเพื่อนๆฟังก์ชันของบ้านหลังใหญ่ๆ51ตารางวามีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่าเนาะหลังนี้ลมพัดเย็นดีมากๆบ้านยกสูงทุกคนเห็นไหมคะสไลด์ slope ลงไปเลยจอดรถได้2คันนะคะ ด้านนี้ขอให้เป็นเก๋งส่วนด้านนี้ขอให้เป็น กระบะนะคะแต่ว่าก็ต้องเช็คระยะนิดนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้หลังคา slope ถ้ารถยกสูงต้องเอามาทดลองเข้าจอดดูว่ารถคุณจอดได้หรือไม่นะคะ มาเดี๋ยวเข้ามาดูด้านในกันดีกว่าทุกคนด้านข้างก็ประมาณนี้เลยนะคะบ้านยังคงมีความเป็นเดิมๆนะคะตรงนี้ไม่ได้ปูกระเบื้องให้ขายตามที่ทุกคนเห็นนี่เลยรีโนเวทบางส่วนนะคะทุกคนมา ด้านข้างอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่านะคะ พร้อมใบไม้ร่วงลงมาตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะซ้ายขวาเดินได้รอบบ้านนะคะเพื่อนๆมา อุ้ยนี่ต้นละมุดนี่นา โอ้ยต้นละมุด นี่ มีต้นละมุดให้นะคะยังไม่สุก เนี่ยยังไม่สุกนะคะเดินได้รอบบ้านนะคะนี่ก็ต้นมะกรูด นี่ต้นมะกรูด ทุกคน <laughs> หลังนี้เดินได้รอบบ้านต้นไม้ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะคะทุกคนมีต้นมะกรูดต้นละมุด นี่มะกรูดอ่ะมีผล นะคะแล้วก็ต้นมะม่วงสามารถตัดเข้าหลังนี้เดินได้รอบบ้านซ้ายขวานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราย้อนไปดูด้านหน้ากันดีกว่าเนาะทุกคนเห็นไหมคะดกๆเลยเดี๋ยวมารอบหน้าก็ได้ทานแล้วนะคะเนี่ย ละมุดชอบมากๆเลยส่วนตัวเพื่อนๆตุ่มชอบอะไรที่เป็นต้นไม้ นะคะเดินดีๆนะตากล้องตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ปลูกเองเลยนะคะ มะกอนี่จะเอากลับบ้านดีไหมเนาะทุกคน ต้นมะกอ อันนี้ต้นราชพฤกษ์เนาะต้นไม้สงกรานต์อะไป ยกระดับสูงนะตากล้องขึ้นได้ไหมมาจ้า ด้านในก็ประกอบด้วยห้องโถงนะคะห้องโถงโล่งๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ตัวบ้านเขาก็ตกแต่งรีโนเวทมาระดับหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตัวภายในทาสีใหม่ปูพื้นใหม่นะคะ สีภายนอกสีภายในเนาะจะเป็นสภาพเดิมในส่วนของด้านข้างที่เป็นต้นไม้ตรงนั้นเราไม่ได้ปูกระเบื้องให้เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มหน้าต่างอะไรนี่เราเปลี่ยนใหม่ยังไม่ได้แกะตัวซีลออกเลยนี่ทุกคนเห็นไหมเรากลัวเก่าเราก็เลยติดไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่นะห้องน้ำ นี่เลยนะคะ มา ห้องครัวก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่เลย เคาน์เตอร์ครัว built-in นะคะ แล้วมีประตูครัวเปิดออกไปแล้วก็เดินได้รอบบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะคะเพื่อนๆม้านี่น่าจะให้นะ ม้าโยก นั่งดีไม่เอ่ย ป๋าถ่ายมาหน่อย ม้าโยก โอ้ยสบายมากๆเลยซื้อม้าโยกแถมบ้านดีไหม <laughs> หายเหนื่อยเลยทุกคนอ้ออยากจะซื้อไว้ไปไว้ที่บ้านจริงๆเลยไปดูชั้น2กัน ตามมาเลย ชั้น2แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตามมาเลยนี่ห้องไหนห้องไหนอะมาห้องนี้ก่อนดีกว่าห้องนอนแรกนะคะ อยู่ตรงนี้ พร้อมแอร์นะคะเพื่อนๆ ไฟประมาณนี้ผ้าม่าน ตกแต่งให้แล้วนะคะ นี่เลย เข้ามาดูห้องนอนที่2ค่ะ ห้องนอนที่2ก็อยู่ตรงนี้นะ ทุกคน นะคะ ทำหน้าต่างให้เรียบร้อยและก็มีห้องน้ำ ด้านนี้ตู้เสื้อผ้า นะคะ ห้องน้ำใช้ส่วนรวมนะคะไม่ใช่ห้องน้ำส่วนตัวเนาะ เนี่ยแยกโซนแห้งโซนเปียก ตากล้องเข้ามาได้แยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะทุกคนนี่เลยโซนอาบน้ำอยู่ด้านโน้น นะคะแล้วก็มีประตูคอนเน็กออกมาสุดท้ายห้องนอนที่3นะคะ มีแอร์ให้ด้วยแอร์ feel ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนใครที่มองหาบ้านฝั่งลำลูกกาคลอง4อยู่โครงการพฤกษ์ลดานะคะเป็นโครงการเก่าแก่ที่ทุกคนทราบกันดีเนาะ โครงสร้างของบ้านจะแข็งแรงมากๆเลยการของพฤกษ์ลดานะคะพฤกษ์ลดา1ลำลูกกาคลอง4 51 ตารางวามีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะบ้านหันหน้าทางทิศใต้ จอดรถในบ้านได้2คัน แล้วก็มีพื้นที่บริเวณรอบบ้านให้เราปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นไม้ก็พอมีบ้างในระดับหนึ่งแล้ว ท่านไหนสนใจก็กริ้งเข้ามานัดชมบ้านกับโอ่งได้เลยนะคะ โอ่งนะคะ โอ่งน้ำยินดีพาทัวร์บ้านค่ะ ขอแค่ให้บอกเรามาเราพาทัวร์นะคะ เพื่อนๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย